ตอนนี้นะครับ <coughs> เรากำลังจะลงจาก เนิน วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆในช่องนี้ ดูร่องร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำช่วงนี้ฝนตกนะครับ ทางผู้นำผู้ใหญ่เขายังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ เส้นทางนี้ เดี๋ยวรอให้ถึง หน้าแล้งก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเขาค่อยจะมา ซ่อมแซมแล้วก็ ถ่ายไกล่เกลี่ยเส้นทางให้กับ ผู้คนที่สนใจมาเที่ยวข้างบนผาตัดนะครับ <coughs> นี่ครับร่อง ลึกมาก นี่ครับร่อง มอมอเตอร์ไซค์กับออฟรถนี่ไม่ต้องมาเลยนะครับ นี่ ติดชัวร์ครับ ไปไม่ได้ครับ ถึงแล้ว ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ลงมาถึงแล้ว นี่ถึงแล้วครับ ถึงข้างล่างแล้วอ่า นี่ครับถึงข้างล่างแล้ว เดี๋ยวหมุนไปดูข้างบนนะครับ นี่ข้างบนครับบ๊ายบายครับ